สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพวกเราเงาะป่า&the gang นะก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับเรื่องราวของลิลิตตะเลงพ่ายนะวันนี้เราจะมาถอดคำประพันธ์กันนะครับซึ่งบทนี้เนี่ยเป็นบทที่เราจะเจอกันในช่วงของม.5 เทอม2นะครับผมโอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะลิลิตตะเลงพ่ายเนี่ยนะครับแต่งโดยพระมหาสมณเจ้านะครับกรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะซึ่งจริงๆเนี่ยมีหลายตอนมากนะครับแต่ตอนที่กลุ่มของพวกเราได้มาคือตอนที่8นะครับซึ่งอยู่ในหน้าที่ 60 ถึง 61 ในหนังสือวรรณคดีวิจักรนะครับผมก็งานนี้นะครับทำส่งครูทัศนียิ้มอยู่นะครับหรือว่าครูที่ปรึกษาของเรานั่นเองนะและก็อันนี้นะครับคือส่วนของสมาชิกในกลุ่มนะครับผมอย่างผมชื่อนายนะวันนี้ก็รับบท present ด้วยนะครับผมโอเค เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับชื่อตอนในตอนที่8นะครับชื่อว่าตอนยุทธหัตถีนะครับและชัยชนะของประเทศไทยนะ ก็มาเริ่มกันที่บทที่55นะครับบทนี้เนี่ยจะมีคำยากอยู่ด้วยกัน1คำนะครับก็คือคำว่าหนาดนะหมายถึงเสียงที่มีอำนาจนะครับผมและก็เมื่อถอดคำประพันธ์เนี่ยออกมาแล้วนะครับจะได้ว่าสมเด็จพระนเรศวรทรงตัดถ้อยคำที่ไพเราะน่าฟังไม่มีเสียงไหนคิดแค้นขัดเลยสักนิดนะครับก็คือพูดด้วยวาจาที่ดีไม่มีคำไหนที่ ทำให้รู้สึกไม่ดีเลยนั่นเองนะครับผมมาต่อกันในบทที่2นะครับหรือว่าบทที่56นั่นเองนะซึ่งในบทนี้นะครับจะมีคำยากอยู่ด้วยกัน3คำนะครับคำแรกคือคำว่าละเวงนะหมายถึงคำว่าฟุ้งไปนะครับคำที่2คือคำว่าเผือดกล้าหมายถึงกล้าน้อยลงนะครับแล้วก็คำที่3คำว่าแกลนหมายถึงคำว่ากลัวนะซึ่งเมื่อถอดคำประพันธ์นะครับก็จะได้ว่ากษัตริย์แห่งประเทศมอญนะครับมีชื่อเสียงเกียรติยศเลื่องลือไกลทั้ง10ทิศนะอาจจะเป็นเหมือนบุเรงนองผู้ชนะ10ทิศใดนี้นะครับแต่ว่าในที่นี้เนี่ยหมายถึงพระมหาอุปราชานะใครได้ยินก็กลัวพระบรมเดชานุภาพนะครับไม่กล้าต่อสู้ด้วยแล้วรีบหนีนะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาต่อกันที่บทที่57นะครับโดยที่บทนี้เนี่ยจะมีคำยากอยู่ด้วยกัน2คำก็คือคำว่าเชษนะครับหมายถึงพี่ผู้เป็นใหญ่นะแล้วก็คำว่าคชยุทธนะครับหมายถึงการรบบนหลังช้างนั่นเองนะครับผม แล้วก็ถอดคำประพันธ์ออกมานะครับจะได้ว่าพระพี่จะไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้ทำไมนะครับเชิญมาร่วมทำศึกบนหลังช้างเป็นเกียรติไว้เถอะนับจากนี้คงไม่มีอีกแล้วนะครับก็เป็นการพูดเหมือนเชื้อเชิญนะครับให้พระมหาอุปราชาเนี่ยมารบกันนะครับบนหลังช้างนั่นเองนะครับผม
ในบทที่ 58 คำยากคือ หัสดี หมายถึงช้าง รณเรศ หมายถึงการรบ และขันติยายุทธบรรหาร หมายถึงการรบเยี่ยงกษัตริย์ด้วยการทำยุทธหัตถี ถอดคำประพันธ์ได้ว่า การทำศึกบนหลังช้างครั้งนี้ จะจบกันแค่นี้ไม่มีอีก นอกจากเราสองพี่น้องตราบฟ้าดินสลาย ต่อมาในบทที่ 59 คำยากคือ ราชสำราญ หมายถึงความเบิกบานใจของพระเจ้าแผ่นดิน เริ่มรั้ง หมายถึงทำให้มีขึ้น ประดิยุทธ์ หมายถึงการต่อสู้ โต้ตอบ และเสนอเนตรมนุษย์ตั้งแต่หล้าเลอสรวง หมายถึงการต่อสู้บนหลังช้างต่อหน้ามนุษย์และเทพเจ้า ถอดคำประพันธ์ได้ว่า ให้เป็นเหมือนการแสดงอย่างหนึ่งที่เอาไว้ให้คนดูได้ดูเป็นบุญตาทั้งมนุษย์และเทวดา ต่อมาในบทที่ 60 คำยากคือ ไท้เทเวศทั้งพรหมาน หมายถึงเทพยดาในสวรรค์ 6 ชั้น และพรหมในชั้นรูปพรหมอีก 16 ชั้น และรำบาลหมายถึงรบ ถอดคำประพันธ์ได้ว่า ขอเชิญเทวดาลงมาช่วยเชียร์อวยพรให้ผู้เก่งกว่าชนะ และ 61 ไม่มีคำยากนะครับ ถอดคำประพันธ์ได้ว่า หวังว่าจะได้เป็นการฝากฝีมือไว้ในแผ่นดินว่าสองกษัตริย์ทำสงครามกัน ให้ผู้รู้ได้ยกย่องสรรเสริญ
ต่อมาในบทที่ 62 คำศัพท์ยากไม่มี และเมื่อถอดคำประพันธ์ออกมาแล้ว จะได้ดังนี้ พูดโน้มน้าวใจ ชื่นชม ยกย่องก่อน แล้วบอกต่อว่า เพราะอะไรถึงต้องทำศึกในครั้งนี้ ต่อมาในบทที่ 63 คำศัพท์ยากมีดังนี้ สมิทธิมาตง หมายถึง ช้างของพระอินทร์ คีรีเมข หมายถึง ช้างของพญามาร เมื่อถอดคำประพันธ์ออกมาแล้วจะได้ดังนี้ ช้างทรงของกษัตริย์ทั้งสอง เหมือนช้างทรงของพระอินทร์และช้างทรงของพญามาร เริ่มต่อสู้กัน ต่อมาในบทที่ 64 คำยาก บำรู หมายถึง ประงากัน เมื่อถอดคำประพันธ์ออกมาแล้ว จะได้ดังนี้ ช้างทั้งสองช้างก็ต่อสู้กันด้วยงา ส่วนสองกษัตริย์ก็เริ่มใช้อาวุธต่อสู้กันด้วยความรวดเร็ว ต่อมาในบทที่ 65 คำศัพท์ยากมีดังนี้ สุริยราช หมายถึง พระเจ้าแผ่นดินที่มีอำนาจมาก ดุจแสงแรงกล้าของดวงอาทิตย์ เลอ หมายถึงเลิศ พัชรินทร์ หมายถึงพระอินทร์ผู้มีวัชระหรือสายฟ้าเป็นอาวุธ ไพจิตร หมายถึงพญาอสูร ราบ หมายถึงทศกัณฐ์ เมื่อถอดคำประพันธ์ออกมาแล้วจะได้ดังนี้ เป็นการต่อสู้ที่สวยงาม คล้ายพระอินทร์ต่อสู้กับท้าวไพจิตราสูร หรือไม่ก็พระรามกับทศกัณฐ์ไม่มีการต่อสู้ใดเทียบได้ ต่อมาในบทที่ 66 คำยากมีดังนี้ เสียม หมายถึงสยาม ยอหัตถ์หมายถึงยกมือ สบอง หมายถึงแบบ ฉบับ สเบง หมายถึงเล่น การเล่น เมื่อถอดคำประพันธ์ออกมาแล้วจะได้ดังนี้ พระนเรศวรสามารถต้านพระมหาอุปราชาไว้ได้ ไม่เกรงกลัวกันเลย ใช้พระหัตถ์ยกพระแสง กวัดเหวี่ยงไปมาเพื่อสู้บนหลังช้าง ต่อมาในบทที่ 67 คำศัพท์ยากมีดังนี้ วัน หมายถึงทรง คลอง ทัน หมายถึงฟัน งา เมื่อถอดคำประพันธ์ออกมาแล้วจะได้ดังนี้ ช้างทรงของพระนเรศวรเสียท่าโดนยกคางขึ้นจนเงยหน้า ทำให้พระมหาอุปราชาได้เปรียบ ต่อมาในบทที่ 68 คำศัพท์ยากมีดังนี้ เลนทร หมายถึงกษัตริย์ ทิศ หมายถึงเบื้อง ด้าน ตกด้าว หมายถึงแดน เมื่อถอดคำประพันธ์ออกมาแล้วจะได้ดังนี้ พระมหาอุปราชาเห็นเป็นโอกาสเหมาะ จึงฟาดอาวุธอย่างรุนแรงและรวดเร็วราวกับจักรหมุน และก็จบไปแล้วสำหรับการนำเสนอลลิตตะเลงพ่าย ตอนที่ 8 ยุทธหัตถีและชัยชนะของไทย หน้าที่ 60 ถึง 61 พวกผมเงาะป่า and the gang ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ